หอผู้ป่วยพิเศษ หกก ร่วมใจ ลดใช้พลังงาน วันนี้เรามีวิธีง่ายๆในการช่วยประหยัดพลังงานค่ะ ปิดไฟทุกครั้งเมื่อไม่ใช้งาน ใช้สวิตช์ไฟแบบกระปุกบริเวณทางเดิน ปิดคอมพิวเตอร์เมื่อไม่ใช้งานหรือกด Sleep Mode ปิดแอร์ทุกครั้งเมื่อไม่ใช้งาน หยิบใช้ทิชชู่ไม่เกินครั้งละ หนึ่งถึงสอง แผ่น หมั่นละลายน้ำแข็งเช็ดทำความสะอาดตู้เย็นอยู่เสมอ ปิดพัดลมทุกครั้งเมื่อไม่ได้ใช้งาน พกแก้วส่วนตัวลดการใช้แก้วพลาสติก
หกก ร่วมใจ ลดใช้ พลังงาน เย้
ทุกคนอย่าลืมช่วยกันประหยัดพลังงานนะคะ